สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องฟีนจะพามา ชมโรงแรมคราวพลาซ่านะคะ คราวพลาซ่านี้ตั้งอยู่ที่ Hannover เมืองหลวง เมืองของเยอรมันประเทศเยอรมันนะคะ คราวพลาซ่าก็เป็นโรงแรมระดับประมาณสี่ดาวนะคะ อยู่ในใจกลางเมืองของ Hannover อยู่ห่างจากสถานีรถไฟหลัก เดินเพียงกี่มิ นาทีก็ถึง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องฟีนก็จะมารีวิวโรงแรมนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ดำมาเลยเชียวนะคะ เดี๋ยวน้องแม่น้องฟีน อันนี้โรงแรมที่ Hannover นะ คืนนึงก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ยูโรนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะพาไปชมนะคะว่าโรงแรมที่นี่เป็นยังไงจะ น่าพักไหมคะ แม่น้องฟีนทำฟันมามันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ชมบรรยากาศเตียงนอนนะคะ ก็น่าพักนะคะ ห้องพักน่ากระทัดรัดค่ะ วิวจะสวยหน่อยนะคะ ค่ะ นะค่ะ แม่น้องฟีนก็จะวาง มีลายสวยด้วยนะคะ มีโคมไฟด้วยค่ะ มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ โรงแรมที่พักเนี่ย ที่นี่ฟรีออนิก ฮะ
Ja.
มีน้ำให้ฟรีสองขวด แล้วก็มีกาแฟให้ฟรี แล้วก็มีอาหารเช้าด้วยนะคะ Wie viel kostet
Was?
อ่า Hotel
fünfzig Euro.
อันนี้มาม่าซื้อมาเองค่ะ โอ้ อันนี้มาม่าซื้อมาเอง แล้วก็ นมขนมซื้อมาไว้กินยามหิวนะคะ แต่กินอาหารเช้าไปแล้วก็มีตู้เย็นให้ แต่มีแค่น้ำฟรีนะคะ ไม่มีเบียร์ไม่มีอะไรนะคะ โรงแรมเนี้ย อันนี้เราซื้อมาเองค่ะ ก็มีกาแฟถ้าคุณอยากดื่มกาแฟเนาะ ก็มีน้ำให้แก้วสองขวดนะคะ แล้วก็เป็นตู้เนาะค่ะ ตู้ เดี๋ยว ก็มีตู้เก็บนะคะ เก็บของค่ะ แล้วก็ มีเตารีด มีไอ้ ที่รีดผ้าให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีตู้เก็บเงินด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีที่แขวนในเสื้อผ้าให้ข้างนอกด้วยใกล้ประตูนะคะ แล้วเราไปชมบรรยากาศห้องน้ำกันก่อนนะคะ ว่าห้องน้ำเป็นยังไง อุ้ยมืดเลยเปิดไฟก่อนนะคะ
Ja, ja.
ห้องน้ำที่นี่นะคะ นี่ค่ะ กระจกแล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีผ้าขนหนูสอง ห้องน้ำเขาจะเล็กกระทัดรัดนะคะ You want inside toilet huh?
Was?
เห็นไหมคะ ชอบเดินมาเวลาเราถ่ายทำอ่ะไปชมข้างนอกค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำแล้วก็ นี่ค่ะบรรยากาศห้อง กระจกบานใหญ่ตรงนี้นะคะกระจกบานใหญ่ บรรยากาศห้องค่ะ อันนี้ประมาณเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งของทุ่มหนึ่งกว่าของเยอรมันแล้วเนาะค่ะ ที่นอนแล้วก็มีโทรทัศน์ให้ด้วยโทรทัศน์ก็จะเป็นโซนนี้เนาะค่ะ โทรทัศน์ก็เป็นโซนนี้แล้วก็ <laughs> อันนี้กระเป๋าไปน้องฟีนมาแบบเรามาพักแค่สองสามวันเนาะค่ะแล้วก็กลับแล้วก็มีโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เนี้ย บรรยากาศที่นี่เขามีระเบียงให้ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ออกไปนะคะระเบียงนะคะมีระเบียงให้นั่งชมวิวด้วยนะคะ ระเบียงชมวิวเดี๋ยวแม่น้องฟีนมา นี่ระเบียงชมวิว โรงแรมที่พักนี้ก็บรรยากาศก็น่าพักเป็นโรงแรมที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็บรรยากาศสามทุ่มกว่าของเยอรมันแม่น้องฟีนมานั่งกินไอชาแล้วก็ <laughs> มันฝรั่ง ไม่รอก่อน ข้างล่างของ โรงแรมที่พักครับ มันจะมีระเบียงออกมาอย่างนี้เนาะค่ะ ก็มีโต๊ะให้นั่งกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศสามทุ่มกว่าก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อากาศร้อนแต่ว่า ตอนนี้มันเย็นแล้ว สองทุ่มแล้วเนาะไม่มีแดดแล้วค่ะ ก็เป็นการรีวิวโรงแรมที่แบบว่า คลิปไม่ยาวเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาพักโรงแรมที่ Hannover นะคะเขาต้องมีการตรวจโคโรนาก่อนเข้าพักทุกครั้งนะคะโรงแรมเยอรมันที่ Hannover โอ้ยนมก็เปิดยากจังเลยเนาะ จะได้กินไหมนี่คะ ต้องตรวจโควิดก่อนที่จะเข้าพักแล้วก็เอาใบโคที่เราตรวจนะคะ เอามามาให้ที่โรงแรม ทุกโรงแรมใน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 เมือง Hannover ของเยอรมันนะคะ เมือง Hannover ก็เป็นเมืองที่
ใหญ่พอประมาณนะคะ ก็ถ้าไปเบอร์ลินก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะ จากฮันโนเวอร์ไปเบอร์ลินนะคะ โอ้ย ได้กินไหมเนาะ ก็ลาเพื่อนๆไปนะคะ จะได้กินไหมเนาะนมเนี่ย นมเปรี้ยวใส่โยเกิร์ตกลิ่นดอกไม้อะค่ะ ของเยอรมันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานนมเปรี้ยวก่อนนอนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ขออย่าลืมกดซับตะไคร้กดกระดิ่งให้แม่น้องฟีนและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกัน เดี๋ยวแม่น้องฟีนจะไป ตามนะคะ ถ้าใครตามนะคะ มันจะมีการเด้งเตือนว่าตาม ถ้าคอมเมนต์เฉยๆ มันก็จะเห็นแค่คอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเราจะหลอก YouTube ไม่ได้ ถ้าตามแล้วมันจะขึ้นแม่น้องฟีนจะเอารองไปหานะคะ ขอบคุณสำหรับเข้ามารับชม แม่น้องฟีนก็จะพยายามปรับปรุงคลิปต่อไปและคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนเยอรมันนะคะ คนอีสานบ้านแหลนะคะ ดูดำเลยค่ะ อยู่เมืองนอกไม่ใช่ว่าจะขาวนะคะ ดำมากเลยค่ะ ดำก็อยู่ไทยอีกค่ะ อยู่ไทยยังขาวกว่านะแพ้อากาศที่นี่เนาะ ก็ขอ ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกดซับตะไคร้กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ